เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาหลบลมมานั่งสบายๆอยู่ ใต้หน้าผา เพราะอยู่ด้านบนลมแรง อากาศเย็นมากด้วยในฤดูเช่นนี้แหละ ฤดูเช่นนี้ต้องมาลองดูที่ภูผาสูงในยามเช้า หรือมาตักบาตรเสาร์อาทิตย์ลองดู หรือว่าไปนั่งอยู่บริเวณ แถวหอกราบหอสิมนะ ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศลมในธรรมชาติ เรามาพูดธรรมะกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่พระควรจะต้องพูด หรือว่าชาววัด หรือว่าผู้ปฏิบัติ หรือว่าใครต่อใครก็ตามเถอะ เพราะเรื่องว่าศาสนานี้เกี่ยวข้องกับ ทุกผู้ทุกคน เกี่ยวข้องกับท่านทั้งหลาย เกี่ยวข้อง ไปทุกสัตว์ทุกส่วน ฉะนั้น พระธรรมคำสอนจึงถูก นำมาวิจัยวิจารณ์ ให้ได้ยินได้ฟังกันในหลายแง่หลายมุม หลายแบบหลายฉบับ ฉะนั้นคำสอนหลายแบบหลายฉบับหลายแง่หลายมุมนี้ ถ้าใครนำมาจาก พระไตรปิฎก จากท่านผู้รู้แจ้งเห็นจริงมันก็แล้วกันไป แต่ถ้ามาจากผู้ไม่รู้แจ้งเห็นจริง ไม่ได้รับการศึกษา มันก็จะระส่ำระสายไป หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ ญาติโยมทั้งหลายศาสนานี้ เป็นเรื่องเนื้อเนื้อนะ เป็นเรื่องแก่นแก่น เป็นเรื่องแท้ๆ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ ได้ตรัสรู้และนำมาสอน สาวก จนมาถึงพวกเราทั้งหลายนี้ เป็นเรื่องใสๆสะอาดสะอาด ดังนั้นครั้งพุทธกาลท่านสอนแต่เนื้อเนื้อ คำว่าเนื้อเนื้อคือสอนและนำมาประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่พูดกันแต่ปากแต่ไม่ได้ทำกัน หรือทำเล่น ไม่ได้ทำจริงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ครั้งพุทธกาลมีพระพุทธเจ้า หรือครั้งปัจจุบันที่ผู้ทำจริงๆเนี่ยเรียกว่าเนื้อเนื้อ ไม่ใช่เพียงเป็นพิธีรีตองเท่านั้น ยังได้แก่นได้แท้ ได้เห็นเหตุเห็นผลเห็นอรรถเห็นธรรม เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับความ มีชีวิต เกี่ยวกับความเป็นความตายของคนนี้ ถ้าเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระธรรมคำสอนแล้วเราก็ จะเป็นเรื่องเรียกว่าเนื้อเนื้อแท้แท้แก่นแก่น ฉะนั้นครั้งพุทธกาล เราเห็นพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมวินัย ทั้งบัญญัติ อนุบัญญัติ ต่างๆทั้งพระสูตรพระอภิธรรมพระวินัย ทั้งสิกขาที่มาในพระปาติโมกข์และนอกพระปาติโมกข์ ก็ล้วนแต่เป็นเนื้อเนื้อทั้งนั้น ในธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์ ล้วนแต่แสดงเพื่อความพ้นทุกข์ และผู้ปฏิบัติก็รู้สึกว่าไม่ยุ่งยากอะไรมากนัก มุ่งไปข้างหน้า ตามพระธรรมคำสอน ครั้นผ่านมาผ่านมา เอาจนมาถึงปัจจุบันวันนี้แหละ มันก็มีแต่น้ำน้ำ หาเนื้อเนื้อไม่เจอ ก็เหมือนกับข้าวนะ ถ้าเนื้อเนื้อแล้วก็ เรียกว่าทั้งรสทั้งชาติ ทั้งโอชารส แห่งธรรมมันก็ได้โอชารสขั้นสุดยอด ครั้นผ่านมาผ่านมาก็เป็นน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง มีแต่น้ำน้ำ หาเนื้อไม่เจอหาต่อนไม่เจอ หาเนื้อไม่เจอ ก็เลยกลายเป็นแบบข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรง <coughs> เหมือนว่าดูดีเหมือนว่าแท้แต่ก็ไม่แท้ เหมือนว่าจริงแต่ก็ไม่จริง เหมือนว่าพ้น จากทุกข์ก็ไม่พ้น ก็เลยกลายเป็นน้ำน้ำไป ถ้าเป็นกับข้าวแล้วก็มีแต่น้ำไม่มีเนื้อ แล้วจะกินยังไง โอชารสมันก็หายไป ทุกคนก็ได้แต่น้ำไม่ได้เนื้อ ได้แต่ เปลือก ไม่ได้แก่นไม่ได้กระพี้ไม่ได้แก่น หรือเปลือกก็ยังไม่ได้เลยนะ เพราะว่าน้ำมันมากเกินไปเสียแล้ว ปรุงยังไงก็ไม่พอจะเป็นรสเป็นชาติ เพราะว่ามันเป็นแต่น้ำน้ำ ทุกวันนี้จะกลายเป็นน้ำน้ำกันไปเสียหมด อะไรอะไรก็เป็นพิธีเป็น อะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยไม่ได้ประพฤติปฏิบัติกันก็เลยไปสนใจ เรื่องนอกๆไปเสีย เรื่องข้างในคือจิตภาวนาเรื่องธรรมปฏิบัติ ก็เลยไม่ได้ประพฤติปฏิบัติกัน ศาสนาจึงเรียวแหลม จึงแปลกๆไป จึงเรื่องแปลกๆไปประหลาดประหลาดไป เอาไปเอามาผู้ปฏิบัติศาสนากลายเป็นตัวประหลาด เพราะต่างเอาน้ำน้ำ ซึ่งเป็นน้ำขี้โคลนขี้ตมนั่นแหละ เอามาแจกแบ่งกันเอาน้ำเน่าน้ำเหม็นมาแจกแบ่งกัน โอชารส แห่งความบริสุทธิ์สะอาดจึงไม่เกิดขึ้น ในหมู่ในคณะผู้ประพฤติปฏิบัติแต่น้ำน้ำนั้น อันนี้หลักเกณฑ์มันก็เปลี่ยนไปเพราะว่าไม่ได้มีหลักมีเกณฑ์ ไม่ได้มีข้อประพฤติปฏิบัติ อย่างมั่นคงถาวร จริงจังอะไร แล้วก็เลยไปแบบน้ำน้ำ น้ำมูดน้ำคูด น้ำคำ อะไรพวกนี้ไปเสีย ก็เลยเป็นแต่พิธีพิธี ต่างคนก็ต่างไม่ได้หลักได้เจน ญาติโยมทั้งหลายคนคนหนึ่งกว่าจะฝึกกว่าจะปฏิบัติเนี่ยไม่ง่ายนะ ไม่มีหรอกที่จะ ได้ง่ายๆหรือว่ารู้เห็นง่ายๆไม่มี ไม่มีเลยแม้พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ง่ายเลย สลบถึง3 ครั้ง จะมีบุญมากแค่ไหน บารมีมากแค่ไหน ก็ต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวดกวดขันอยู่ดีนั่นแหละ พระพุทธเจ้าเองก็ปฏิบัติลำบากนะ แล้วพระอรหันต์ทั้งหลายที่เรียกว่าอนุพุทธสาวกนี่ ก็ปฏิบัติ ลำบากเหมือนกัน ไม่ใครจะว่าสะดวกสบาย นั่งกินนอนกิน ทำเล่นทำหัวแล้วจะได้มรรคได้ผลได้พระนิพพาน ก็ไม่ปรากฏว่าจะมีอย่างนั้นมาก่อน ผู้ก่อนๆที่ท่านทำมา ก็ล้วนแต่ต้องเสียสละ เป็นชีวิตปริจาโค ถึงขั้นเอาชีวิตไปบริจาค <coughs> ถึงขั้นเอาชีวิตไปทิ้ง บางองค์บางท่านก็ไปตายอยู่ในป่าเสียเป็นไข้ป่าเสียช้างเหยียบตายเสีย งูกัดตายเสีย ไม่ได้กลับออกมาจากป่าก็คือตายเลย บางท่านก็รอดพ้นจากการเป็นการตาย ก็ได้ถึง มรรคผลพระนิพพาน แต่รู้สึกว่าทุกท่านทุกองค์ที่ปฏิบัติจริงๆนั้น ไม่ได้ชุบมือเปิบว่ามันง่ายอย่างนั้นอย่างนี้ ดูอย่างหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ในฝ่ายคณะธรรมยุต ซึ่งเป็นพระบุรพาจารย์หลวงปู่เสาหลวงกันตะสีโลท่านพระอาจารย์มั่นปริตโต หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ตะบึกตะบึน ดิ้นล้มดิ้นตายทั้งนั้นเลย ท่านออกธุดงค์ประพฤติปฏิบัติ เปลี่ยวกายเปลี่ยวจิตอยู่ในป่าในดงพงไพร ป่าช้าป่ารกชัฏ รู้สึกว่าท่านเอาจริงเอาจังสุดตัวสุดชีวิตจริงๆศาสเนอุรังดัตวามอบกายถวายชีวิต ให้กับพระพุทธศาสนาโดยแท้ จนกระทั่ง ชีวิตปริโยสาเน ในวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านก็ยัง รักษาข้อประพฤติปฏิบัติของท่าน อย่างเต็มกำลังความสามารถ แม้ในฝ่าย อื่นๆฝ่ายคณะใหญ่ อย่าง สมเด็จพุทธจารย์โตอย่างนี้ หลวงปู่สด อะไรอย่างนี้เป็นต้นหลวงปู่ฤาษีลิงดำ อย่างนี้เป็นต้นก็ล้วนแต่เป็นผู้ปฏิบัติ นี่ยกตัวอย่างมาพอ ให้ได้คติเป็นตัวอย่างจนมาถึงยุคของพวกเราทุกวันนี้ พวกเราอย่าคิดว่ามันง่ายมันสบายมันสะดวก ธรรมะนี่ ทำเอาง่ายได้ง่ายรู้เห็นกันสบายสบาย ได้มรรคได้ผลกัน เพียงแต่คำว่าสมาธิ เท่านั้น คำว่าจิตสงบเท่านั้นก็ไม่ง่ายนะ ที่จะมาง่ายเลยเนี่ยไม่มี ให้ท่านทั้งหลายได้คิดว่ามันต้องฝึก มันต้องเอาชีวิตเข้าแลก มันต้องได้เสียสละ มันต้องได้เหงื่อตกยางออกกันจริงๆถึงจะได้เนื้อในพระศาสนามา มันต้องละแบบปลอมๆออกถึงจะได้ของจริง ถ้าติดของปลอมอยู่ ก็ไม่รู้ความจริงแหละก็จะไปหลงอยู่กับความจอมปลอมนั้นเสีย ความจอมปลอมก็เลยจะเป็นใหญ่เป็นโต เหมือนศาสนา ทุกวันนี้บางอย่างไม่ใช่เรื่องของศาสนา และคนเขาเข้าใจว่าเป็นศาสนาไปเสียหมดเสียสิ้น มีแต่พิธีรีตองเหมือนขอศีลเนี่ย ไปที่ไหนขอแต่ศีลแต่ไม่ถือศีล อย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าเป็นแค่พิธี เป็นแค่พิธี เป็นฉากหน้าเท่านั้น แต่ไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติโดยแท้ อันนี้เรียกว่าได้แต่น้ำไม่ได้เนื้อ ยิ่งทางด้านจิตใจด้วยแล้วนี่ ถ้าไม่สงบลง ไม่ดับนิวรณ์ กามฉันทพยาบาท ทินิมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาลงไปเสียได้นี้ มันก็ยากนะ ถ้าไปดับนิวรธรรม ที่มันถล่มอยู่ในจิตในใจนี้มาเสียมากต่อมากตั้งแต่กับไหนการใด มัวแต่ไปเออระเหยรอยชายอยู่กับพิธีรีตอง ไม่ได้นั่ง ข่มทุกขเวทนาและกิเลสเหล่านี้ ให้มันสะเทือนสะท้านได้บ้างเลย มีแต่มันอ้วนมันพีฉะนั้นกิเลสจึงอ้วนจึงพี น้ำนี่จึงท่วมไปหมด พวกเนื้อจึงหายไป สุดท้ายเหลือแต่กากแต่เดน เหลือแต่กากแต่เดนได้ประพฤติปฏิบัติกัน ก็เลยกลายเป็นพวกกากพวกเดน ไม่ใช่เนื้อแท้ เนื้อทอง ผ่องอำไพ ซึ่งเป็นศีลธรรมอันยิ่งใหญ่ ของท่านผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ นี่นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ว่าแต่ก่อนท่านมีแต่เนื้อนะ จริงๆนะ แท้ๆนะ เสียสละก็จริงจัง ไม่ลูบหน้าปะจมูกไม่หลงไปกับโลกามิตร ไม่หลงไปกับกิเลสทั้งหลายเหล่านั้น ไม่หลงทิศหลงทาง ไปตามอำนาจฝ่ายต่ำ เพราะท่านมีธรรมเป็นหลักเกณฑ์หลักใจ จึงมุ่งไปพุ่งไปข้างหน้าข้างหน้า เพื่อความหลุดพ้น เอาแต่ความจริงไม่เอาพิธีรีตองหลอกๆมาวุ่นวี่วุ่นวาย อันนี้หลักของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ ผู้นำไปประพฤติปฏิบัติ ที่เรียกว่าเนื้อคือปฏิบัตินั่นแหละ ธรรมานุธรรมปฏิบัติโนปฏิปันโน ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรมทำอยู่ โลกย่อมไม่ว่างจากพระอรหันต์ ผู้ใดทำอย่างนั้นก็จะได้อย่างนั้น เข้าสู่ โลกแห่งความเป็นจริงคือธรรมะคืออริยสัจ เข้าสู่ทางอันถูกต้องคือมรรคปฏิปทา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิ เข้าสู่ทางอริยมรรคมีองค์8อันเป็นทางสายเอก เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง เป็นทางเพื่อ อะไร เป็นทางเพื่อจัดการกับความโศกเศร้าร่ำไรรำพัน กับทุกโทมนัสนี้ให้มันดับไป จะได้ถึงญาณถึงฌาน ถึงความรู้แจ้งเห็นจริงแจ่มแจ้งในจิตใจของตนของตน ฉะนั้นเวลาของผู้ปฏิบัติเนื้อนี่คือเวลาเดินจงกรมนั่งสมาธิ เวลาพิจารณาธรรมทั้งหลาย เป็นเวลาที่ต้องนั่งดูจิตดูใจของตนของตน ในแต่ละวี่ในแต่ละวัน ท่านจึงว่า อย่าให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์ยังไง ก็เปล่าประโยชน์คือ ขณะแต่ละขณะนั้นปล่อยให้จิต มันคิดฟุ้งคิดปรุงไป กับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่ได้มีสติรู้เท่ารู้ทัน ท่านจึงสอนคโนโวมาอุปัจจคา อโมคัง ดิวสังกยิราอเปนะพหุเกนวา ท่านจึงสอนอย่างนี้ ตัสมา หิภควโตตัสสะ สาสเน ท่านจึงไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ให้เสีย สติต้องจ่ออยู่ตลอด ในแต่ละวันนี้อย่าให้เปล่าประโยชน์ไม่ว่ามากก็น้อยต้องได้ประพฤติปฏิบัติ ต้องได้ใคร่ครวญพินิจพิจารณาธรรมทั้งหลาย นี่แหละเป็นคำสอนในศาสนาของพระพุทธองค์ ทรงสอนอย่างนี้ อันนี้แหละว่าเนื้อ ไม่ใช่น้ำ ถ้าน้ำก็เป็นกากเป็นเดนไปหมดแล้วทุกวันนี้ นี่ปฏิบัติให้มันถูกให้มันสม ศีลสมธรรมสมสมณะสารูป สมศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เป็นเรื่องอาถรรพ์ชันชัย เป็นเรื่องของท่านผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ไม่ใช่เรื่องเลอะเลอะเทอะเทอะ ไม่ใช่ของที่จะไปทำสุ่มสี่สุ่มห้า ต้องมีหลักมีเกณฑ์เสียจริง ฉะนั้นทุกวันนี้มันออกทะเลออก น้ำไม่มีเนื้อหรอกมีแต่กากมีแต่เดน นี่ก็ของเน่าของเหม็นคนก็เลย เป็นนิยมชมชื่นกลายเป็นแมงวันไปเสียหมด นักปฏิบัติแบบแมงวัน กับแบบผึ้งมีสองแบบ นักปฏิบัติแบบแมงวัน เจอของเน่าของเหม็นแล้วชอบใจใหญ่ กรูเข้าไป ยิ่งเน่ายิ่งเหม็นยิ่งชอบยิ่งตอม ยิ่งสนุกยิ่งสนานยิ่งคิดว่าดี นักปฏิบัติแบบแมงวัน นักปฏิบัติแบบแมลงผึ้ง ก็จะกลั่นได้เกสรดอกไม้มาแต่ละอันแต่ละดอก กลายเป็นน้ำผึ้งน้ำหวานอันบริสุทธิ์ อันนักปฏิบัติแบบน้ำผึ้ง ต้องใช้ความเพียรความพยายาม ทุกวี่ทุกวันก็จะได้น้ำผึ้ง อันมีโอชารสนั้น ที่เรียกว่าโอชารสแห่งธรรม ก็มีสองแบบ นักปฏิบัติแบบแมงวันแมงหวี่ ตอมอยู่นั่นแหละ เยอะเหมือนกัน พวกนี้พวก เรียกว่าน้ำน้ำกากกากเด่นเด่น เป็นของโสโครกแต่ว่าชอบกันเยอะใส่ใจกันมาก เทิดทูนกัน กับของโสโครกสองสกปรก ส่วนนักปฏิบัติแบบแมลงผึ้งก็ เกสรหนึ่งเกสรหนึ่งก็จะไปตอมไป กลั่นมาได้ก็ต้องใช้เวลา เพราะเป็นของสะอาด เป็นโอชารส อันนี้จึงมีสองแบบ ตอมเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน เป็นคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ผู้หนึ่งเป็นเนื้อเนื้อ สะอาดสะอาดนะ พวกหนึ่งก็เป็นน้ำน้ำ มีแต่กากแต่เดนมีแต่ของเน่าของเหม็นของโสโครกสกปรก ท่านจึงว่าผู้หนึ่งปฏิบัติเพื่อมรรคผลพระนิพพาน ผู้หนึ่งปฏิบัติไปกราบไปบูชาไปไหว้ไป เพื่อไปสู่นรกอเวจี เพราะว่ามีแต่น้ำ มีแต่ความ ลุ่มหลงมัวเมายิ่งปฏิบัติยิ่งมัวยิ่งเมา ผู้หนึ่งเป็นธรรมโมธรรมะ ผู้หนึ่งเป็นธรรมเมา ทำบ้า ทำบ้าทำบอ มันก็ต่างกันอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลายฉะนั้น ครั้งพุทธกาลท่านสอนมีแต่เนื้อเนื้อ ผู้ปฏิบัติเนื้อเนื้อนั่นแหละถึงจะได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ส่วนน้ำน้ำไปไม่ถึงไหนหรอก น้ำท่วมตายเสียก่อน ไปกับน้ำปากน้ำคำน้ำเน่าน้ำเหม็น มันต่างกัน อย่างนี้โดยสิ้นเชิงต่างกันราวฟ้ากับดิน ต่างกันราวโลกนี้กับโลกหน้าผู้หนึ่งตอมขี้ ไปตอมความโลภความโกรธความหลงด้วยความชื่นชม ผู้หนึ่งไม่ตอมแบบนั้น ไปกลั่นเจสาโลมานาขาตันดาตะโจกรรมฐานทั้งห้า เพื่อจะสลายความยึดถือตัวตนอุปทานขันธ์ อย่างนี้เป็นต้น มันต่างกันอย่างนี้ ฉะนั้นเนื้อกับน้ำนี้แยกให้เป็นก็แล้วกัน ถ้าผู้ใดแยกไม่เป็น ก็จะตกไปสู่ฝ่ายน้ำนั้น ฝ่ายน้ำเน่าน้ำเหม็นนั้นโดยไม่รู้ตัวโดยคิดว่าเป็นเนื้อ ไปเคารพบูชาเทิดทูน ในของเน่าของเหม็นนั้นเสีย แล้วก็ภูมิอกภูมิใจกับ ความเคารพนับถือของตน ทั้งที่ปราชญ์ราชบัณฑิตท่านสลดสังเวชจิต แต่ตัวกลับพอใจกับสิ่งนั้นไปเสียนี่ความต่างกัน ฉะนั้นต้องดูปฏิปทาข้อประพฤติปฏิบัติ ดูคนไม่ต้องดูอะไรดูผู้ปฏิบัติไม่ต้องดูอะไรดูปฏิปทานั้น ดูข้อประพฤติปฏิบัติ ปฏิปทานั่นแหละบอกให้รู้ว่าเนื้อหรือน้ำ จริงหรือเท็จ ดำหรือขาว ของแท้หรือของปลอม มันสามารถรู้ได้ทั้งนั้นด้วยปฏิปทา ด้วยข้อประพฤติปฏิบัติญาติโยมทั้งหลาย นี่นำมากล่าวท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ ให้เป็นคติธรรมกับหลายๆท่าน จะได้เนื้อแท้ของพระศาสนา จะได้ของดีไปเคารพบูชา จะได้ไปประพฤติปฏิบัติโดยถูกต้อง อันนี้นำมากล่าวว่าผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ให้ได้เห็นเหตุเห็นผลได้หลักได้เกณฑ์ในศาสนา จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติโดยถูกต้องดีงาม เป็นสารธรรม ที่อาตมานำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ สาธุกับทุกๆคนอนุโมทนากับทุกๆท่านขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาละวันนี้ อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรแก่เวลาแล้วล่ะ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร